สพฐ.ร่วมกับ สศป.วางแนวทางการจัดอบรมสำหรับนิติกรสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดร.อัมพร พินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดร.นิพนธ์ก้องเวหาผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพร้อมด้วยนายอติโชคผลดีเลขาธิการสำนักงานศาลปกครองและคณะเข้าร่วมประชุมเตรียมการอบรมหลักสูตรเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับหลักกฎหมายปกครองและแนวทางการปฏิบัติราชการตามคำวินิจฉัยของศาลปกครองสำหรับนิติกรสพฐ.โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทของศาลปกครองหลักกฎหมายปกครองและแนวทางการปฏิบัติราชการตามคำวินิจฉัยของศาลปกครองให้แก่นิติกรสพฐ.สามารถปฏิบัติงานได้ถูกต้องตามแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองผ่านระบบการประชุมออนไลน์โดยมีกลุ่มเป้าหมายประมาณ สามร้อยห้าสิบ คน
เราก็รู้ว่าปัญหาที่เข้าสู่ศาลปกครองมากที่สุดก็คือการบริหารงานบุคคลนะครับที่จะเป็นอันดับหนึ่งแล้วนอกนั้นก็อันดับรองลงไปก็จะเป็นเรื่องของข้อขัดแย้งระหว่าง บุคลากรที่ทำงานในกับส่วนราชการที่ ที่จะเข้าข่ายกฎหมายทางปกครองมีหลายประเด็น และเนื่องจากว่าคุณครูเราส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เรียนมาทางนี้นะครับการที่เราจะพัฒนาให้บุคลากรเรามีความรู้ ทางด้านนี้ก็จะเป็นโอกาสอันดีก็ต้องถือโอกาสขอบคุณ ท่านเลขาธิการสำนักงานศาลปกครองอย่างยิ่งที่ได้ มีโครงการร่วมดีๆอย่างนี้นะครับ ชื่นใจแล้วก็เป็นนิมิตหมายอันดีว่าเราน่าจะมีหลักสูตรเรื่องแรกเลยก็คือ มิติองค์ความรู้ของ บุคลากรของเราในในทุกทุกหน่วยเนี่ย ยังขาดอย่างมากเลยก็คือมิติของความรู้นะครับ เมื่อไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจเนี่ย ก็นำไปสู่การปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องและไม่เป็นธรรม ตรงนี้ถ้ามีหลักสูตรตรงนี้ร่วมกันก็จะเป็นการป้องกันผมอยากให้โครงการนี้เกิดขึ้นเพื่อป้องกัน ไม่อยากให้ทำเพื่อแก้ปัญหาเนี่ยเพราะว่าเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วแก้เนี่ยมัน มันไม่ได้ก่อประโยชน์ให้กับใครคนใดคนหนึ่งแต่ถ้า ทำความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเนี่ยสังคมมันก็จะน่าอยู่แล้วก็องค์กรก็จะมีความ อยู่ดีมีสุขกันก็ผมคิดว่าอันนี้เป็นเป็นโอกาสอันดีครับ
หลักการทำงานของศาลปกครองก็คือ ทางรักษาและก็ทางป้องกันครับ ที่ที่เห็นความสำคัญ ของสพฐเนี่ยก็ว่าผมมองว่า มันจะสร้างเชิงป้องกันเนี่ยได้ดีที่สุดนะครับเชิงรักษามันก็เหมือนกับที่ว่าเราติดโควิดแล้วเราก็ไปหาหมอนะครับก็เหมือนกันกับถ้า มีคู่กรณีที่สองฝ่ายไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาก็ขึ้นคดีสู่ศาลปกครองก็เช่นเดียวกันนะครับก็เหมือนมาหาหมอนะครับอันนั้นก็ต้องแก้กันไปที่ปลายเหตุนะครับก็คือว่า ถ้าป่วยกันมากๆนี่หมอไม่พอเตียงไม่พอมันก็วิกฤตนะครับแต่ว่าถ้าเรามีเชิงป้องกันที่ดีนะครับ โดย สำนักงานศาลปกครองกับสพฐเนี่ยเราร่วมมือกันนะครับในระยะยาวที่เรามี แผนร่วมกันก็คือว่า เราจะโยงไปถึงทางบุคลากรของสพฐทั้งทั้งหมดแล้วก็ จะส่งต่อไปถึง นักเรียนนักศึกษาต่อไปด้วยในหลักสูตรต่างๆนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเชิงป้องกันที่สำคัญครับถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจของศาลปกครองเนี่ยนะครับลงไปสู่ตั้งแต่เด็กๆนะครับที่ให้เขาเอ่อพอเขาโตขึ้นมาครับอีกหน่อยก็จะเป็นได้ทั้งสองส่วนครับเป็นประชาชนก็จะได้รู้สิทธิ์ของตัวเองแต่รู้สิทธิ์ก็ต้องรู้หน้าที่ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งมาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ทำยังไงครับที่จะไม่ทำให้ไปกระทบสิทธิ์ของประชาชนเนี่ยครับตรงนี้ครับเป็นเชิงป้องกันที่ดีมากและผมคิดว่าสพฐนะครับจะจะเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยผลักดันสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้สังคมเรามีธรรมาภิบาลได้ในที่สุดนะครับ
หลักสูตรที่จะพัฒนาในรอบนี้ จะเป็นหลักสูตรแรกนะครับซึ่งจะมุ่งเน้นไปที่กลุ่มที่เป็นนักกฎหมายที่เป็นนิติกรซึ่งมีทั้งนิติกรในส่วนกลางของสพฐแล้วก็นิติกรในส่วนภูมิภาคที่ประจำอยู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศนะครับซึ่งถือว่าเป็นโครงการใหญ่ที่กระเพื่อมนะครับใช้หลักสูตรถึงหกวันสามสิบหกชั่วโมงนะครับอันนี้ก็เป็นการขับเคลื่อนในช่วงแรกในส่วนของการที่อยากจะได้หลักสูตรเพิ่มเติมก็คือผู้บริหารการศึกษาซึ่งเรามีผู้อำนวยการเขตนะครับรองผู้อำนวยการเขตที่ดูแลเรื่องงานบุคคลและก็ผู้อำนวยการกลุ่มบุคคลนะครับซึ่ง ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของคนในสำนักงานเขตในส่วนภูมิภาคอันนี้ก็อยากจะให้มีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับ การบริหารงานของผู้บริหารการศึกษา และก็ผู้บริหารสถานศึกษานะครับซึ่งก็ทำงานของบุคคลด้วยซึ่งขณะนี้การศึกษากระจายไปยังสถานศึกษาเป็นสำคัญนะครับก็อยากจะเห็นหลักสูตรที่จะพัฒนาผู้อำนวยการโรงเรียนรองผู้อำนวยการโรงเรียนผู้ที่ดูแลงานบุคคลนะครับแล้วก็หัวหน้ากลุ่มงานบุคลากรของโรงเรียนนะครับและมีอีกหลักสูตรหนึ่งที่ได้พูดคุยกันไว้ก็คือทางสำนักงาน เลขาธิการศาลปกครองร่วมกับสถาบัน วิทยาลัยยุติธรรมทางปกครองนี้ก็มีหลักสูตรพิเศษที่จะพัฒนาเฉพาะด้านถ้ามีโอกาสให้บุคลากรทางการศึกษาของเราโดยเฉพาะสพฐก็เป็นมีส่วนร่วมในหลักสูตรพิเศษนะครับเราอยากจะสร้าง นิติเยาวชนนะครับให้เขามีความรู้ความเข้าใจทางด้านกฎหมายได้มีการประสานกันในส่วนหนึ่งว่ามีเอกสารหรือมี ข้อความทางด้านกฎหมายอะไรที่จะยังประโยชน์นะครับที่เราจะสามารถส่งไปให้กับบุคลากรของเราได้รับทราบนะครับโดยใช้กระบวนการทางออนไลน์ส่งลิงก์ข้อมูลและก็เอกสารทาง กฎหมายทางศาลปกครองนะครับไว้ให้จำนวนหนึ่งและเราก็ส่ง ให้กับบุคลากรของเราทั่วประเทศได้รับทราบ